วันละยายแก้มขวาบ่ให้ผัวนอกใจแก้มขวาบ่ให้ผัวนอกใจส่วนแก้มมันได้ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าจึงอยากได้น้องลามาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มให้ผู้บ่สำคัญการหอมแก้มให้ผู้บ่สำคัญหอมแล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ดให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ บา
อันนี้คือน้องนาวานอนนะคะพิเศษเพลงแรกสองสองแรงสองอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้สานต่อกันด้วย ชมทุ่งก็แล้วกันค่ะ ประฝากศิลปินตัวน้อยไว้เป็นลูกเป็นหลานนะนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องบ้านเฮาในเด้อนะคะ
ฮ่า ฮ่า เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนานและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาไปเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็ไล่เล็บยาเสียงกบร้องอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจากเมื่อเวลาฝนพา นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็มาตอนจะคำลงทุ่งละพัดช่วยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง นกเอียงอย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโลงนั่นตัวลำลอยนั่นตัวหอยโขงบังลำประโดงสาวอยู่คงลอยคอ เกี่ยวเรื่องเรื่องลองข้าวลวงสีทองมองสวัยสู่จอเสียงกบ มันให้ใจปองข้าวนวลเนื้อทองมาสีลังควายสูงทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันลงเต้นจังหวะตะลุกบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจาก นาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยและพาเธอไปเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามคณาเที่ยวเรื่องเรื่องลองข่าวลวงสีทองมองสไว้สูงจอ นั่น เนาะ บอก
ลองเป็นเพลง
เพลงตะลุงมันไม้ใจปองได้นวดเนื้อทองมาขี่ลังควายชมทุ่งคงสุขของฉันละทั้งวันยันลุงเต้นจังหวะตะลุงบลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าไปจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเธอไปเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนะ
ทำไมน้องไม่แต่งงานอีกสำหรับผลงานเพลงในรอบนี้นะคะ
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้แน่ใจไว้คอยใครเล่านะ มาเดี๋ยวก็แก่เถิดจ้า มันเรื่องสำคัญเลยล่ะ ใครจะมาเพียงมองและไม่ตาในวัยชราหย่อนยานแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปอยู่บ้านไม่สงสารขึ้นสวรรค์เลยเนาะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างนี้ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารสวรรค์เลยเนาะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ จบลงไปจบลงไปสลับนะคะนักร้องตัวหน่อยเฮาในรอบนี้นะคะสลับน้องนาวาบาทได้ไหว้เขามาใส่นะคะทางด้านนะคะน้องสลับพัสราฟ้าสกุลในรอบนี้ด้วยอ่ะล่องศูนย์ลำเดินคอนแกนสก่อนโนนะคะอาจารย์ขาฝากตอนในรอบนี้เป็นลำสิงลำยาวและก็ได้สิจัดสลับผลงานเพลงนะคะเอาใจผู้มักมวนมักซึ้นนะหนาเวทีวันนี้จัดให้นะคะทุกๆเพศทุกวัยแน่นอนก็แล้วกันนะคะ ย่าเอ่ยพอดีเตรียมอยากเด้าเต็มที่เพิ่นวะ โอ้ยฟ้อนซะก่อนฟ้อนงามๆซะก่อนเดี๋ยวจังเด้าบ่ท่านี่ เด้าจนฮอดเวลาสี่โมงแลง อย่าหนีปะกันเด้อที่มั่นบ่ยานผัวทั้งหน้านี่เด้อ แล้วว่า สาธุเด้อ ข้าขอยอมือน้องอัน ซอยเสริมมาลำ รอง
พี่แดงขายของไม่ทันแล้ว
ลาดาสนองให้แข็งกล้าอันนี้เอาไว้ โอ้ย บูชาทาน แม่ลาตั้งเทียนโอ้ยแน่นอนโอ้ ยนา โอ้ยน้อง โอ้ย ลานา รอบนี้ลำเดินขอนแก่นลำเดินขอนแก่นฝากก่อนสักก่อนนะคะขอสู่ชมบรรยากาศลำเสียงลำยาว เรียนเชิญเรียนเชิญหนุ่มหล่อสาวสวย สวัสดีสาวทีมงานแม็กกี้โฟนด้วยนะคะ โอ้ยได้เปิดร้านตั้งมือบรอบดีเนาะ ไม่เปิดเลย มาใจสู่แท้ สุดนี้ผักหลักเป็นเป็นมิตรนักทัวร์ใกล้ไกล